จัดโปรโมชั่นให้นะครับจาก 879,000 บาทกับ MU-X คันนี้นะครับ วันนี้เราขายเพียงแค่ 799,000 บาท เอาส่วนลดไปครับ 80,000 บาทเฉพาะ MU-X คันนี้นะครับ เอาก็เฉพาะเดือนนี้เลยนะครับ ใครจองคันนี้นะครับสนใจซื้อจองให้ทันนะครับ สวัสดีครับวันนี้มานำจากการ Pro Autocar นะครับมีรถสวยๆรถครอบครัว7ที่นั่งค่ายอีซูซุเข้ามาใหม่ครับวันนี้เป็น IsuzuMu-X นะครับ 3.0 และเป็นตัวพิเศษเป็นตัว The ONYX นั่นเองนะครับ The ONYX คืออะไรและชุดแต่ง The ONYX มันมีอะไรบ้างนะครับผมจะพามาชมกันนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ท็อปสุดแล้วก็เป็นตัว 4 wheel ด้วยนะครับปี 2020 แท้ๆเลยนะครับราคาดีมากๆเลยครับคันนี้วันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า IsuzuMu-X The ONYX คันนี้ครับสภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างวันนี้มาชมกันได้เลยนะครับผม IsuzuMu-X 3.0 4 Wheel นะครับ The ONYX นะครับอย่างแรกเลยครับผมบอกว่า The ONYX เนี่ยเป็นตัวที่หายากนะเพราะว่าเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น All New นะครับผมนี่กระจังหน้า Isuzu ใหญ่ๆเลยนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง The ONYX นี่ครับนี่เห็นไหมกันชนหน้าตัดด้วยคิ้วดำสวยงามมากไฟ fog lamp ตัดหมดในตัวไฟหน้าเป็นไฟแบบ LED นะครับนี่สวยงามมากนะครับเป็นไฟตัวใหม่แล้วนะครับจะมีเฉพาะตัว The ONYX เท่านั้นนะครับผมแล้วก็สีจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานเลยนะครับแล้วก็พวกสะเก็ดหินเนี่ยจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะครับคันนี้รถสวยนะครับไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมครับผมตัว The ONYX เนี่ยจะมีนี่เป็นคิ้วดำนี่คือมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กตรงนี้ครับยางปี 22 ของ Bridgestone นะครับ Bridgestone Dueler นะครับ255 60 R18 นะครับดิสเบรกคู่หน้าครบเลยนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมหมดแล้วก็ช่วงล่างสวยเจ้าของเก่าใช้งานในกรุงเทพนะดูแลรถดีมากกระจกเป็นสีบรอนซ์เงินตัดด้วยสีดำข้างล่างนะครับผมแล้วก็ไฟตรงนี้บันไดข้างจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับถ้าหัวเป็นสีดำแบบนี้แสดงว่าเป็นของตัว The ONYX แท้ๆเลยนะครับ มือประตูโครเมียมมาพร้อมกับ แหนกหลังคาตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับ นี่ครับแผงข้างประตูต่างๆนะครับสวยงามมากมาพร้อมกับลาย piano black นะครับผม นี่สวยงามมากแล้วประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่แกะไม่ถอดใดๆนะครับผมแล้วก็ เม็ดอาร์ประตูนะครับต่อกลมชัดเรียงสวยนะครับสภาพดีสภาพเดิมหมดเลยนะครับนี่บนล่าง เห็นไหมเดิมๆครับคิ้วยางนี่ยังเหนียวๆอยู่เลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้แกะมาดูนะครับ นี่ครับเบาะจะเป็นเบาะ Coolmax นะครับ Coolmax คืออะไร Coolmax คือเทคโนโลยีเบาะของอีซูซุเขานะครับผมนี่จะมีเฉพาะตัว The ONYX เท่านั้นนะครับนี่ให้ดูเลยครับผมตามคอนโซลเกียร์ต่างๆแล้วก็จะเป็นตัวระบบจอ Navigator ด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าจะเป็นเบาะเฉพาะคนขับนะเบาะฝั่งคนนั่งจะเป็นเบาะปรับมือธรรมดานะครับผม ประตูหลังฝั่งซ้ายน็อตเดิมหมดครับทั้งด้านบนและด้านล่างสติกเกอร์ side airbag เดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่เดิมๆหมดเลยนะครับไม่แกะไม่ถอดใดๆ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับให้ดูแบบนี้เลยสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์ค เดิมตอกชัดเรียงสวยนะครับผม สภาพดีสภาพเดิมหมดนะครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับ เบาะต่างๆสภาพดีสภาพสวยนะครับแล้วก็แอร์จะเป็นแอร์เพดานนะครับแล้วก็จะมีจอกลางด้วยนะครับผมหรือบางคนจะเรียกว่าจอแขวนนั่นเองนะครับผม นี่ พับแบบนี้เลยนะครับ มันก็สามารถ นั่งขึ้นเบาะแถว3ได้มีที่วางแก้วด้วย นะครับแล้วก็ดูตามโคมต่างๆนะครับรถไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเดีย ไม่เป็นสนิมนะครับผมสภาพดีสภาพสวยเลยนะครับ สภาพด้านในต่างๆสภาพสวยนะครับผมน็อตต่างๆโครงสร้างเดิมหมดเลย ยางหลังฝั่งซ้ายนะยาง Bridgestone สภาพดีมากครับยางปี 2022 ทั้ง4เส้นนะครับแล้วก็ดิสเบรกเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับสวยมากนะล้อแม็กตัวนี้นะครับแล้วก็แชสซีของเขาแชสซีเดิมแชสซีสวยนะครับผมนี่ สภาพดีสภาพเดิมแล้วก็ไฟท้ายของเจ้า The ONYX นะครับ พอเวลาเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าเนี่ยจะมีเป็นเส้น LED ตรงนี้นะครับนี่คือเป็นไฟท้ายของตัว The ONYX เลยนะครับผม เท่มาก นะครับก็ชุดแต่งด้านท้ายนะครับนี่ครับของเขาหมดเลยนะครับมีกล้องถอยหลังในตัว นะครับแล้วก็จะมีนี่สปอยเลอร์ท้ายแล้วก็ครีบฉลามสปอยเลอร์เป็นสี two-tone แสดงว่าเป็นของ The ONYX แท้นะครับ เขามาดูฝาท้ายกัน ฝาท้ายเดิมหมดนะครับ ตะเข็บต่างๆซ้ายขวาเดิมหมดเลย นี่ให้ดูครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับด้านในก็สามารถพับเบาะลงไปได้ นี่ พับเบาะได้ราบเลยนะครับ สวยมากนะครับส่วนยางอะไหล่อยู่ไหนยางอะไหล่อยู่ด้านใต้นะครับนี่ ด้านใต้นะครับยางอะไหล่ก็ปลายท่อเดิมๆนะครับคันนี้ใช้งานน้อยนะแล้วก็รถไม่ลุยน้ำเค็มนะครับแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะครับสภาพดีมากๆทุกอย่างคือโอเคมากๆเลยนะครับ ราคาดีด้วยแล้วสภาพดีด้วยแน่นอน รถเป็นสีบรอนซ์เงินนะ โดนแดดสวยมางามมากแล้วก็นี่ครับโลโก้ต่างๆ MU-X Isuzu 4 Wheel Drive นะครับเป็นตัวขับ4นะครับคันนี้คือเป็นตัวท็อปแล้วขับ 4 ไม่ได้ขับ 4 full time นะครับเป็นขับ 2 ปรับขับ 4 นะครับใครที่ไม่จำเป็นต้องใช้ขับ 4 ก็ไม่ต้องไปหมุนมันเพราะว่ามันจะมีตัวปรับให้หมุนได้นะครับว่าจะใช้ขับ 2 หรือขับ 4 นะครับผมยางหลังฝั่งขวาครับยาง Bridgestone Dueler สเปคเดียวกันหมดนะครับแล้วก็ยางปีเดียวกันหมดเลยนะครับสภาพยางดีก็แชสซีสวยนะครับผม ด้านในต่างๆนะครับ นี่ครับดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คต่อกลมชัดเรียงสวยนะครับผม สวยงามมาก นี่ฮะสภาพเบาะและในสภาพต่างๆนะครับ เดิมหมดเลย ฝั่งคนขับนะครับนี่มาให้ดูกัน น็อตต่างๆเดิมหมดสติกเกอร์กลมยางนะครับว่าเติมไซส์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับต้องเติมกี่ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีครับเม็ดอาร์คให้ดูเห็นไหมตั้งแต่เสากลางขึ้นไปเลย เนี่ยจังหวะโค้งจังหวะเว้านะครับเดิมหมดไม่มีตอกทำใหม่เลยนะครับ สภาพดีมาก นี่เป็นไงด้านข้างด้านบนนะครับสวยงามมากสภาพด้านในนะครับเป็นกุญแจ push start นะครับนี่ระบบต่างๆครบหมดเลยนะ นี่สวยงามมากเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับแล้วก็เป็นเบาะ Coolmax นะนี่เท่มาก นั่งเอาเย็นเขาบอกว่ามันจะระบายอากาศได้ดีกว่าเบาะหนังธรรมดาทั่วไปหรือว่าเป็นหนังสังเคราะห์นั่นเองนะครับ นี่กระจกออโต้เฉพาะคนขับบานเดียวนะ อีก3บานได้เหลือกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับผมสภาพสวยงามมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะว่า 3.0 คันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างครับผมไปชมกัน เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับคันนี้จะเป็นไม้ค้ำแบบนี้นะครับนี่ให้ดูเลย โครงสร้างเดิมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับนี่ น็อตเดิมแก้มเดิมหมด เนี่ยลองมารูปดูได้ครับน็อตเดิมคานเดิมแล้วก็ ไม่มีสาดสีมาเลยนะครับนี่สติกเกอร์ เพจตัวถังนะครับจะเป็นตอกหมุดแบบนี้นะครับ2หมุดเดิมๆแล้วก็ เลขตัวถังตรงตามเล่มตรวจสอบได้นะครับ คานหน้าเดิมหมดนะครับแก้มซ้ายขวาเดิม ฝาโปรงหน้าเดิมหมดนะครับนี่ สวยงามมากก็นี่เห็นไหมคานหน้าไม่แกะไม่ถอดด้านในเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็นี่ครับหม้อน้ำเดิมนี่เห็นไหมเข็มขัดรัดยังเป็นของเดิมหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องมาตอนแสนโลเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยสภาพดีสภาพสวยคันนี้รับประกันนะครับรถไม่ชนหนักไม่บิวความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้นะคันนี้ไมล์แค่ 120,000 กิโลนะครับไมล์แท้แน่นอนแล้วก็กรองอากาศเดิมไม่ได้เปลี่ยนกรองซิ่งมานะครับระบบปั๊ม ABS ต่างๆแล้วก็นี่เห็นไหมปั๊ม ABS เดิมแล้วก็ระบบเบรกน้ำมันเดิมหมดแล้วก็ปั๊มดีเซลของทุกอย่างสภาพดีสภาพเดิมหมดเลยนะครับห้องเครื่องสวยห้องเครื่องสะอาดครับกับเครื่อง 3,000 ซีซีดีเซลคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับแล้วก็ไม่แต่งไม่จูนนะครับเป็นรถเดิมๆเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับว่าตัวคันนี้ครับ 3.0 The ONYX จะมีออปชั่นอะไรบ้างด้านในนะครับไปชมกัน คันนี้ก็เหยียบเบรกกดปุ่ม นี่สตาร์ทนิ่งๆเลยนะครับ โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบ เบาแอร์สักครู่ เลขไมล์129,000 กิโลนะครับก็เกือบ130,000แล้วนะครับแต่ว่าประวัติศูนย์ตรงทุกระยะไฟหน้าจอไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะครับมีแค่เปิดประตูทิ้งไว้อย่างเดียวที่เหลือปกติหมดจอ GPS ต่างๆเรียกว่า Map Navigator ก็ของ Isuzu เขาก็คืออยู่ครบหมดนะครับ ระบบต่างๆนะครับนี่จอของเขาเดิมๆหมด multifunction พวงมาลัย2ฝั่งครบมี cruise control นะครับ แล้วก็ไฟหน้าไฟตัดหมอกมีครบเลยนะครับแล้วก็ นี่เจ้าของเก่ายังไม่เคยแกะอันนี้ออกไปเลยนะครับตัว The ONYX เนี่ยบางคนจะไม่รู้นะว่าไอ้กล้องตัวนี้มันเป็นกล้องมองหลังใช่ไหมมันก็จะเป็นกล้องบันทึกในตัวนะเห็นไหมมันจะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยกดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับจะมีเฉพาะ The ONYX นะ กล้องหลัง Isuzu ก็คือมีปกตินะครับคอนโซลกลางต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นลาย piano black นะครับนี่เห็นไหมก็จะมีโลโก้ MU-X นะครับแอร์จะเป็นแอร์มือหมุนเป็นแอร์ออโต้แสดงผลแบบดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็ใครที่ใช้ตัวขับ4ก็มาปรับตรงนี้นะครับจะเป็นตัวขับ2ขับ4อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกมือธรรมดาอยู่ตรงนี้นะครับผม มันเป็นรถที่ขับง่ายมากเครื่อง 3,000 ซีซีนะครับดีเซลเดิมๆเลยนะครับ ใครที่ชอบ รถ7ที่นั่งของค่ายอีซูซุนะครับผมบอกเลยว่ารถมันขับดีมากๆนะครับราคาตอนนี้ไม่แรงแล้วนะครับรถปี 20 แท้ด้วยนะครับ อ่ะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมกันนะครับไป IsuzuMuX 3.0 The ONYX คันนี้นะครับปี 2020 นะครับ 4 Wheel ด้วยนะจัดโปรโมชั่นให้นะครับจาก 879,000 บาทกับ MU-X คันนี้นะครับวันนี้เราขายเพียงแค่ 799,000 บาทเอาส่วนลดไปครับ 80,000 บาทเฉพาะ MU-X คันนี้นะครับเอาก็เฉพาะเดือนนี้เลยนะครับใครจองคันนี้นะครับสนใจซื้อจองให้ทันนะครับรถสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีก็ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะไมล์129,000 กิโลนะครับสนใจซื้อคันนี้นะครับก็ติดต่อมาที่ PRO AUTOCAR ได้เลยนะครับจะไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับสนใจซื้อมาจำจองเข้ามาครับทางนั้นออกใบจองเสร็จปุ๊บนะครับจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรหาก็เซ็นเอกสารถึงบ้านเลยนะครับไฟแนนซ์ผ่านนะครับเรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมสนใจซื้อคันนี้ก็สามารถมาจำจองคันนี้ได้เลยนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผม ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้พวกผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแม็กน้ามาก็เจ้า Isuzu MU-X คันนี้นะครับ 3.0 4 Wheel โฉม The ONYX นะครับเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นโฉม All New นะครับบอกเลยว่าราคานี่ลงมาเยอะมากๆนะได้ 3.0 4 Wheel ด้วยนะครับราคาเพียงแค่ 879,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ